สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเมนูปลานิลคั่วพริกเกลือค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาจ่ายตลาดนะคะ เพื่อซื้อวัตถุดิบในการไปทำปลานิลคั่วพริกเกลือของเรา โดยใช้งบไม่เกิน 300 บาทค่ะ มาดูที่ปลานิลวัตถุดิบหลักของเราบ้างนะคะ ปลาที่นี่สดมากๆเลยนะคะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย มาเข้าครัวกันค่ะ วันนี้นะคะ มีส้มตำด้วยนะ ตั้งน้ำมันไว้รอเลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อแผ่นไล่ยุงโมซิเมตสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อสั่งซื้อแผ่นไล่ยุง หรือเข้าไปที่ Facebook ยุงไล่ยุง 365 วันไม่มีวันหยุดได้เลยค่ะ แผ่นไล่ยุงโมซิเมตใช้งานได้ 30 วัน สามารถไล่ยุงได้รัศมี 1-3 เมตร จะทำงานได้ดีเมื่อมีลมพัดผ่าน และแผ่นไล่ยุงโมซิเมตขึ้นทะเบียนอย.อย่างถูกต้องด้วยนะคะ ถ้าในห้องนอน ห้องครัวที่ไม่มีลมพัดผ่าน สามารถใช้พัดลมหรือแอร์ก็ได้นะ หลังจากนั้นเรามาดูปลากันบ้างนะคะ ทอดได้ที่แล้วเหลืองกรอบแล้วนะคะ ตักขึ้นใส่จานเลย มาผัดซอสกันดีกว่าค่ะ เมื่อซอสได้ที่แล้วก็นำปลาลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อย่าลืมทอดใบมะกรูดกับพริกด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมของปลาได้ด้วยค่ะ คลุกเคล้าเครื่องแกงของเรานะคะ ให้เข้าไปในเนื้อปลานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อได้ที่แล้วตักใส่จานได้เลยค่ะ ว้าว หอมน่าทานมากเลย ว้าว หอมมากๆเลย เป็นไงกันบ้างคะ น่ากินไหม ก็เสร็จแล้วนะคะ ปลานิลคั่วพริกเกลือ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย